ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ที่ทรงดำเนินอยู่กับเราทุกวัน ทุกวันทุกเวลา ขอบคุณพระเจ้า ข้าพระองค์สัมผัสว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ ทรงเป็นพระเจ้าของคนที่ใจแตกสลาย ทรงเป็นพระเจ้าของคนที่ไร้ที่พึ่ง ทรงเป็นพระเจ้าของคนที่ยากจน ทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา ข้าพระองค์สัมผัสว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ และดำเนินชีวิตไปกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่กลัว ปัญหา หรือพยานอันตรายใดๆ เพราะแม้ขณะนี้ ข้าพระองค์ก็ยังสัมผัสว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ พระองค์ไม่เคยละทิ้ง ประชากรของพระองค์ ข้าพระองค์สัมผัสว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เหลือเกิน และทรงฟังคำอธิษฐาน ทรงเอาใจใส่ ความรู้สึก ทรงสงสารและห่วงใยเรา ทรงอ่อนโยน ข้าพระองค์รักพระองค์พระเจ้าค่ะ และเช้าวันนี้ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ใกล้ แม้ในโลกนี้จะเต็มไปด้วย สิ่งไม่ดีมากมาย มีปัญหา เต็มไปด้วยคนบาป และความบาปอยู่ในโลกนี้ โลกนี้ก็ไม่ใช่สถานที่ที่น่ากลัวอีกต่อไป เมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้คนของพระองค์ ข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ด้วยสันติสุข ข้าพระองค์เชื่อและมั่นใจว่า วันนี้พระองค์จะทรงนำย่างเท้าของข้าพระองค์ จะทรงช่วยกู้ จะทรงรักษา ข้าพระองค์เอาชีวิต เข้ามาหาพระองค์ ข้าพระองค์เอาชีวิตของข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์เหลือเกิน วันนี้ไม่ว่าข้าพระองค์จะต้องเผชิญกับสิ่งไหน ขอพระองค์ทรงนำหน้าชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ต่อสู้กับศัตรูแทนข้าพระองค์ ขอพระองค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับข้าพระองค์ และขอพระองค์ประทานความยุติธรรม ให้แก่ข้าพระองค์ การต่อสู้เป็นของพระองค์ และข้าพระองค์ขอเข้ามา ลี้ภัย อยู่ในร่มเงาของพระองค์ ขอพระองค์ปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ ดูแลชีวิตของข้าพระองค์ รวมทั้ง การงานและกิจการทั้งหมด ในชีวิตของข้าพระองค์ ครอบครัวของข้าพระองค์ ขอพระองค์ปกป้อง ขอพระองค์อวยพร และขอพระองค์ช่วยกู้ ข้าพระองค์ขอมอบถวายชีวิต และหัวใจของข้าพระองค์ ที่จะติดตามพระองค์เป็นพระเจ้า เป็นองค์จอมเจ้านาย เพราะหากพระเจ้า ไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนคร คนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ไม่มีประโยชน์อะไร หากชีวิตของข้าพระองค์ ปราศจากการทรงสถิตของพระองค์ สิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ก็เหนื่อยเปล่า แต่ข้าพระองค์เชื่อว่า พระเจ้าทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันกาล และสรรพสิ่งทั้งหมดเป็นของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ได้ตั้งอยู่ ไม่ได้สถาปนา ถ้าพระองค์ไม่อนุญาต ก็จะไม่มีสิ่งใดเลยที่ตั้งมั่นคงอยู่ได้ ทุกอย่าง กาลเวลาจะทำให้มัน เสื่อมสูญไป ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว ที่จะตั้งมั่นคงอยู่ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ทุกอย่างเก่าไป เสื่อมไป และหมดไป มีเพียงพระองค์เท่านั้น ที่ตั้งมั่นคงอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เคยเก่าไป ไม่เคยเสื่อมสูญไป ข้าพระองค์ขอวางใจในพระองค์ ข้าพระองค์ขอติดตามพระองค์ ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่ การสรรเสริญหรือการร้องเพลง แต่ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ด้วยทุกสิ่งที่ข้าพระองค์มี กำลังเรี่ยวแรง ความสามารถ และสิ่งอื่นใดที่พระองค์ประทานให้ ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ และมากกว่านั้น ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ด้วยหัวใจแห่งการเชื่อฟัง ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้ออ้าง ที่ข้าพระองค์จะทำตามใจตัวเอง เหตุเพราะว่าข้าพระองค์รู้ว่าแผนการของพระเจ้านั้น เพื่อสวัสดิภาพ จึงไม่มีเหตุผลใดๆ ที่ข้าพระองค์จะต่อสู้กับแผนการของพระองค์ แต่ข้าพระองค์ จะเชื่อและไว้วางใจ จากที่ข้าพระองค์จะอยู่ในโลกนี้ ข้าพระองค์ขออยู่เพื่อพระเจ้า อยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ ตราบที่ข้าพระองค์ยังมีลมหายใจ ข้าพระองค์จะขอนมัสการพระองค์ด้วยทั้งหมดทั้งชีวิตที่มี ปากของข้าพระองค์ จะไม่รำพึงว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน ทั้งที่พระองค์ทรงอยู่ตรงนี้ ทรงอยู่ใกล้ เพราะสิ่งนั้นไม่เป็นจริง แต่สิ่งที่เป็นจริงคือพระองค์ทรงอยู่ตรงนี้ ทรงอยู่กับข้าพระองค์ และความช่วยเหลือของพระองค์ก็พร้อมเสมอ ข้าแต่พระเจ้าข้า ข้าพระองค์อาจจะอ่อนแอ ข้าพระองค์อาจจะอ่อนกำลัง ในขณะที่ข้าพระองค์อ่อนแอและอ่อนกำลัง ข้าพระองค์ก็เข้มแข็งขึ้น โดยพระคุณของพระเจ้า ข้าพระองค์จึงสามารถที่จะพูดได้ว่า จะไม่มีสิ่งไหนเลย ที่โดยพระคุณของพระเจ้า ที่ข้าพระองค์จะไม่สามารถที่จะกระทำได้ โดยพระคุณของพระเจ้า ข้าพระองค์สามารถที่จะทำได้ทุกสิ่ง ตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบพระทัย ข้าพระองค์ไว้วางใจพระองค์ และความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์ ไม่ได้เกิดจากการที่ข้าพระองค์ ได้ทรัพย์สินของ ข้าพระองค์เคยได้รับ และสิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ข้าพระองค์นั้น ตื่นเต้น หรือว่าชื่นชมยินดี เงินทองก็ไม่ได้ช่วยกู้ข้าพระองค์จากความเจ็บป่วย เพราะเหตุที่ข้าพระองค์มั่นใจว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วย ข้าพระองค์จึงมีสันติสุข อย่างประหลาด สันติสุขที่โลกนี้ไม่มีทาง ที่จะมอบให้กับข้าพระองค์ได้ ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณของพระเจ้า สถิตกับข้าพระองค์ ตลอดวันนี้ และตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระเจ้า ประทานชีวิตใหม่ให้กับข้าพระองค์ ทุกวัน กำลังที่สดใหม่ ความคิดที่สดใหม่ที่มาจากพระเจ้า และความปรารถนาในหัวใจที่จะอยู่เพื่อพระเจ้า อยู่อย่างมีเป้าหมาย อยู่อย่างมีคุณค่า ให้สมกับที่ พระองค์ทรงประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ เมื่อก่อนข้าพระองค์เคยเป็นคนที่ไร้ค่า แต่เดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์มีคุณค่า เทียบเท่ากับพระบุตร ของพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ในพระนามพระเยซู เอเมน